รัฐบาลอนุมัติโครงการโคล้านครอบครัววงเงิน ห้าพัน ล้าน ส่งเสริมอาชีพแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะ เรื่องนี้คุณอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านแถลงมติครม.นะคะว่าที่ประชุมอนุมัติหลักการโครงการโคล้านครอบครัว วงเงิน ห้าพัน ล้านบาทค่ะทั้งนี้รัฐก็จะชดเชยต้นทุนการเงินให้สถาบันการเงินคือธกส.อัตราร้อยละสี่ต่อปีนะคะภายในวงเงินหกร้อยล้านบาทโดยปีแรกให้ใช้งบประมาณจากโครงการเพิ่มทุนกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระยะที่สามจำนวนสามร้อยห้าสิบล้านบาทเพื่อชดเชยต้นทุนการเงินให้กับสถาบันการเงินภายใต้วงเงินสองร้อยล้านบาทและงบบริหารโครงการภายใต้วงเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทนะคะแล้วก็ให้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองตั้งงบประมาณเพื่อชดเชยต้นทุนการเงินให้สถาบันการเงินในปีที่ สองถึงสี่ ภายในวงเงินสี่ร้อยล้านบาทค่ะรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ค่ะกลุ่มเป้าหมายกองทุนหมู่บ้านจำนวน เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ กองทุนแบ่งเป็น หนึ่ง วงเงินสินเชื่อจำนวน ห้าพัน ล้านบาทนะคะโดยใช้วงเงินสินเชื่อของธกสร้อยละหนึ่งร้อยให้สมาชิกกู้ยืมครัวเรือนละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
อืม
จำนวน หนึ่งแสน ครัวเรือนนะคะคือที่เลี้ยงโคครัวเรือนละสองตัวรวม สองแสน ตัวนะคะขณะที่กลุ่มที่สองค่ะก็คือวงเงินบริหารโครงการจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ไม่เกินสี่ปีนับจากวันลงนามในนิติกรรมสัญญาโดยธกส.ให้สินเชื่อกับกองทุนหมู่บ้านอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีนะคะกองทุนหมู่บ้านชำระคืนเงินกู้ให้สถาบันการเงินให้แล้วเสร็จภายในสี่ปีโดยกองทุนหมู่บ้านชำระคืนเงินต้นปีที่สามร้อยละห้าสิบวงเงินที่กู้ยืมของวงเงินที่กู้ยืมไปแล้วก็ชำระคืนเงินต้นที่เหลือในปีที่สี่ซึ่งกองทุนหมู่บ้านสามารถชำระคืนเงินต้นก่อนกำหนดได้นะคะโดยมีเงื่อนไขการให้
ครับผม
ของกองทุนหมู่บ้านให้สินเชื่อกับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านอัตราดอกเบี้ยร้อยละศูนย์ต่อปีก็คือไม่มีดอกเบี้ยเลยนะ
ร้อยละศูนย์ต่อปี ใช่
อ๋อนะคะสมาชิกทุนสมาชิกกองทุนหมู่บ้านชำระคืนเงินต้นให้กองทุนหมู่บ้านให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาที่สี่ปีซึ่งในปีที่สามให้ชำระคืนเงินต้นร้อยละห้าสิบของวงเงินที่กู้ยืมและชำระคืนเงินต้นที่เหลือในปีที่สี่ด้วยนะคะ
ครับผม ทางนี้ทางสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเองก็สามารถที่จะชำระเงิน
ค่ะ
อ่า ชำระคืนเงินต้นก่อนกำหนดได้ แล้วก็กองทุนหมู่บ้านเองก็สามารถที่จะกำหนดค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการจากสมาชิกที่กู้ยืมเนี่ยได้ตามที่กองทุนหมู่บ้านเขากำหนดด้วยนะครับส่วนการชดเชยเนี่ยรัฐจะชดเชยให้กับสถาบันการเงินตามต้นทุนการเงินที่เกิดขึ้นจริงในอัตราร้อยละสี่ต่อปีภายในกรอบวงเงินเนี่ยหกร้อยล้านบาท
อ่า ค่ะ อืม
วิธีการดำเนินการกองทุนหมู่บ้านก็จะต้องนำหลักฐานการขอสินเชื่อจากสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเนี่ยเพื่อประกอบการเบิกเงินกู้จากธกส
ค่ะ
สำหรับระยะเวลาดำเนินโครงการกองทุนหมู่บ้านก็ยื่นคำขอกู้และก็ทำนิติกรรมสัญญากับสถาบันการเงินให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาหกเดือนหรือในกรอบวงเงิน
อืม ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาท
อืม
แล้วแต่ว่าอย่างใดอย่างหนึ่งถึงกำหนดก่อนนะครับ
ค่ะ
ส่วนประโยชน์ที่จะได้รับจากโครงการโคลานครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ ให้กับครัวเรือนสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน ลดภาระค่าครองชีพให้กับครัวเรือน แล้วก็จัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก สร้างระบบเศรษฐกิจฐานรากในระดับหมู่บ้านและก็ชุมชน ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน แล้วก็ที่สำคัญครับ มีส่วนช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมือง ตามเจตนารมณ์ของกองทุนอีกด้วยนั่นเองครับ